สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูแหวนนะคะ จะพาเด็กมาเรียนตามหนังสือเรียนเล่มนี้เลย นั่นก็คือสาระการเรียนรู้แบบเรียนเลขคณิตนั่นเองค่ะ หาเจอกันหรือยังเอ่ย เมื่อหาเจอแล้วให้เด็กเปิดไปที่หน้า 55 นั่นเองค่ะ หน้าที่ 55 จะเป็นแบบนี้เลย ใช่แล้ว เราจะมาเรียนรู้เรื่องของโจทย์ปัญหาการลบมันเองค่ะเด็กๆ เรามาดูกันที่คำสั่งเลยนะคะ เติมจำนวนและคำตอบลงในช่องว่างนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันเลย มีนกเกาะบนกิ่งไม้ 5 ตัว บินไป 1 ตัว เหลือนกกี่ตัวนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลย มีนกเกาะบนกิ่งไม้กี่ตัวคะ 5 ตัว เราก็จะเติมเลข 5 ลงตรงนี้เลย บินไปกี่ตัวคะเด็กๆ บินไป 1 ตัว เราก็จะเติมเลข 1 ลงตรงนี้เลย เหลือนกกี่ตัวเอ่ย5ลบ1เท่ากับเท่าไหร่คะ นับจากตัวหลังไปตัวหน้าค่ะ 1 แล้ว 2 3 4 5 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ แสดงว่า5ลบ1เท่ากับ 4 นั่นเองค่ะ อย่าลืมตอบตรงนี้เขียนเป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะเด็กๆ เรามาดูข้อที่ 1 กันเลย มีผีเสื้ออยู่ 6 ตัว บินไป 3 ตัว เหลือผีเสื้อกี่ตัวนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลย มีผีเสื้อกี่ตัวคะ 6 ตัว เราก็จะเขียนเลข 6 ลงตรงนี้เลย แล้วบินไปกี่ตัวเอ่ย บินไป 3 ตัว เราก็จะเขียนเลข 3 ลงตรงนี้เลย เหลือผีเสื้อกี่ตัวคะ6ลบ3เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย นับจากตัวหลังไปตัวหน้าค่ะ 3 แล้ว 4 5 6 เท่าไหร่คะเด็กๆ เท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ แสดงว่า6ลบ3เท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ อย่าลืมตอบตรงนี้เป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะเด็กๆ เรามาดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะ มีลูกโป่งอยู่ 7 ใบ ลอยไป 2 ใบ เหลือลูกโป่งกี่ใบนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลย มีลูกโป่งกี่ใบคะเด็กๆ มีลูกโป่งอยู่ 7 ใบ เขาเติมเลข 7 ให้แล้วค่ะ ลอยไปกี่ใบคะ 2 ใบ เขาก็เติมเลข 2 ให้แล้วเรียบร้อย เหลือลูกโป่งกี่ใบเอ่ย7ลบ2เท่ากับเท่าไหร่คะ นับจากตัวหลังไปตัวหน้า 2 แล้ว 3 4 5 6 7 เท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 5 นั่นเอง แสดงว่า7ลบ2เท่ากับ 5 ถูกต้องแล้วค่ะ อย่าลืมเติมตัวเลขไทยลงตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เรามาดูข้อสุดท้ายกันเลย ข้อที่ 3 ค่ะ เลี้ยงปลาไว้ 9 ตัว ปลาตายไป 1 ตัว เหลือปลากี่ตัวนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลย เลี้ยงปลาไว้กี่ตัวคะ เลี้ยงปลาไว้ 9 ตัว เติมเลข 9 ลงเลยค่ะ แล้วปลาตายไปกี่ตัวเอ่ย ตายไป 1 ตัว แสดงว่า 9 ลบ 1 ใช่ไหมคะ นับจากตัวหลังไปตัวหน้า นับกันเลยค่ะ 1 แล้วอะไรคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 เท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 8 ใช่ไหมคะ แสดงว่า 9 ลบ 1 เท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ เหลือปลาอยู่ 8 ตัวนั่นเอง อย่าลืมตอบลงตรงนี้ให้เขียนเป็นเลขไทยด้วยนะคะเด็กๆ อย่าลืมตอบให้ถูกต้องด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการเรียนรู้โจทย์ปัญหาการลบกับคุณครูแหวนในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย อย่าลืมนะคะ อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนที่คุณครูให้ไปด้วยค่ะ เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จทุกครั้งแล้วอย่าลืมปิดหนังสือเรียน เก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครูแหวนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ